วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องการปฏิบัติหน้าที่เชิงรุกของอสม ถือเป็นด่านหน้าของสาธารณสุขไทยทีเดียวนะคะ ที่สัมผัสปฏิบัติงานกับชุมชน มาดูอสมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันดีกว่าค่ะ บรรยากาศที่อสมเดินทางไปหาผู้ป่วยที่กักตัวอยู่ที่จังหวัดนครพนม ประมวลผลงานของอสมโคราช
โควิดรอบนี้ใจบ่ดีกันหมดนอ โอ้ยนอพออิดใจกันหมดแน่ เสี่ยงตายหน่อยเลยอยู่บ้านเฉยๆแน่ เย่ใดดีโรคภัยก็มีเงินก็ฝืน คนมีกระตังนอนอยู่ดีฟรีสไตล์ สบายใจไปเป็นใดมีเงินก็เลอะ คนบ่มีเงินต้องเป็นละเวินละเวอ สุดท้ายจะอดตายว่าใจโควิด อายบ่เกี่ยวเด้อ เจืออายเตอะไอ้บ่ได้เป็นแน่นอน ผู้ดังไอ้ก็ยังดีดมก็ยังหอมแต่ว่าก็ดมเมื่อตอนกินก็หอมอะละ อยู่เนอครับ
อสมเคาะประตูบ้านจังหวัดนครพนม อสมรพสตคำศรีดา หมู่ 1 จังหวัดอุดรธานีออกไปเคาะประตูบ้าน คัดกรองประชาชน วัดอุณหภูมิ รวมทั้งให้ความรู้ประชาชนในการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากโรคโควิด -19 รวมทั้งเชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 อสมตำบลแสลงพันธ์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่แจกหน้ากากอนามัย พร้อมให้ความรู้ป้องกันโรคโควิด -19 อสมเคาะประตูบ้าน ลงพื้นที่ให้คำแนะนำประชาชนในการปฏิบัติตัวในช่วงโรคระบาดโควิด -19 จังหวัดมหาสารคาม เราไม่ทิ้งกัน วันนี้ทีมงานกองสาธารณสุขร่วมกับผู้อำนวยการรพสตบ้านซำจาน จังหวัดขอนแก่น และอสมออกเยี่ยมให้คำแนะนำผู้ที่กักตัวกรณีหมู่บ้านเสริมสุข ฝากไว้ให้จำง่ายๆ จากกระทรวงสาธารณสุข ทำให้ดูที T นะคะ Temperature อุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียส A หมายถึง Alcohol Gel หรือเจลแอลกอฮอล์ M หมายถึง Mask คือหน้ากากอนามัย ใส่ทุกที่อย่าเผลอ H Hand wash ล้างมือบ่อยๆนะคะ I Information to timeline อย่าปิดบังไทม์ไลน์นะคะ D Distance อยู่ห่างๆกันไว้ O Our spoons หรือ Old spoons ช้อนกลางนะคะ ของใช้ส่วนตัวค่ะ T ไทยชนะ ลงแอปไทยชนะนะคะ หรือหมอชนะ ให้ทุกคนช่วยกันนะคะรพสต.บ้านหนองหญ้าปล้อง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม อสม.รพสต.หนองจิก ออกเคาะประตูบ้านเพื่อคัดกรองอุณหภูมิ รวมทั้งเยี่ยมผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงไปพร้อมกัน อสม.เทศบาลเมืองเลย ร่วมกันเคาะประตูบ้าน และเชิญชวนประชาชนไปฉีดวัคซีนโควิด-19 อสม.รพสต.กองนาง ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ออกคัดกรองโควิด-19 ตรวจวัดอุณหภูมิให้แก่พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่ พร้อมทั้งแจกหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ และแนะนำให้ปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด เพื่อเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดระลอก 3 อสม.ดงกระทิง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ออกเดินเคาะประตูบ้านรวมต้านโควิด-19 อสม.จังหวัดสกลนคร อสม.จังหวัดอำนาจเจริญ อสม.อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมของอสม.ไม่มีวันหยุด ออกให้ความรู้แก่ชาวบ้านเกี่ยวกับโรคโควิด อยู่บ้านหยุดเชื้อ เพื่อตัวเราเอง และคนรอบข้าง ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ อสม.ตำบลไก่คำ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ออกปฏิบัติการรณรงค์ให้ประชาชนป้องกันตนเองจากโรคโควิด-19 และให้ความรู้เรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 เห็นการทำงานของอสม.แล้ว มุ่งมั่น ตั้งใจ ไปสู่เป้าหมายการทำงานจิตอาสาโดยแท้จริงทีเดียวนะคะ พลังของอสม.คือพลังของชาติไทย ปรบมือให้เลยค่ะ